สนับสนุนรายการโดย ข้าวพันธุ์ดี ดีทุกที่ ดีทุกวัน
และนี่ครับอาหารทั้งหมดของเราเป็นยังไงบ้างครับ
ครับ ยิ่งใหญ่เกรียงไกรมากครับ
อลังการงานสร้าง
ถูกต้อง
มาจานแรกเลยดีกว่า จานนี้นะครับเป็นข้าวผัดอาจจะคล้ายๆของบ้านเรา
อา นี่
แต่เป็นข้าวผัดสไตล์ Maldivian เรียกว่า Maldivian fried rice
ครับผม โอ้
ซึ่งข้าวผัดเนี้ยก็คล้ายๆบ้านเราครับแต่ว่าจะใช้เครื่องเทศของทาง Maldives
ครับ
ผัดกับข้าวแล้วก็เนื้อวัว
อืม
เรียกว่าน่าจะกลมกล่อม
ครับ
เราชิมกันเลยดีกว่า
ได้เลย มา
นี่ครับ ครับผม
อืม
อืมต้องบอกว่าข้าวที่นี่เนี่ยจะต่างจากบ้านเรา จะต่างจากข้าวหอมมะลิบ้านเรา
ครับ
ข้าวจะร่วนกว่า จะร่วนกว่าจะแห้งกว่า
แต่คนที่นี่เขาดูชอบกินพริกหยวกนะครับ สังเกตได้ว่าเนี่ยเขาจัดพริกหยวกมาเต็มที่เลยเนี่ย
อืมไม่ได้มีแค่เนื้อนะครับ จะมีไส้กรอกด้วย มีไก่ด้วย
อืม
คือเรียกว่ามีหลายอย่างเลย มีหลายอย่างพร้อมกันเลยครับผม
นี่เลย
เป็นข้าวผัดจริงๆ ข้าวผัดรวมมิตร
อืม
มีข้าวผัดแล้ว ผมว่า ไปจานต่อไปดีกว่า
ครับผม
Maldivian Curry Chicken
โอเค
คืออันนี้ก็คล้ายๆบ้านเราเหมือนกันแต่ว่าจะใช้แกงกะหรี่ของเครื่องเทศของทาง
อืม
Maldives
ครับผม
เดี๋ยวลองชิมดูว่ารสชาติเผ็ดกว่าบ้านเราไหม ลองชิมกันดู
ของชาว Maldives อืม
นี่ครับ ยังไงครับ
ข้นดีครับ ผมว่า
แต่ว่า
ทำทำได้ใกล้เคียงเลย
แต่ว่าความเผ็ดอาจจะสู้บ้านเราไม่ได้ เพราะว่าบ้านเราจะกินเผ็ดมากกว่าอะไรอย่างเงี้ยกินกับข้าวผมว่าใช้ได้เลยนะ
ใช่ ใช่
จานต่อไป
อืม
อันนี้คล้ายๆของทางอิตาเลียน
มาแบบมินิ
พิซซ่า Maldivian พิซซ่า
หรือว่าซาฟารีพิซซ่ามินิ
ซาฟารีพิซซ่าก็คือเป็นพิซซ่าของสไตล์ Maldivian ที่ทำที่
ซาฟารีเท่านั้น
โรงแรมแห่งนี้ครับผม คนละชิ้นเลยดีกว่า
แต่มาแบบเล็กๆแต่ครบ
เล็กๆเป็นแบบมินิทำให้เรากินได้หลายอย่าง
ครบเครื่องมาก
ต้องบอกว่าอาหารเขาเนี่ยจะเป็นอาหารที่ค่อนข้างจะรสชาติไม่ได้จัดจ้านเหมือนบ้านเรา
ถูกต้อง
บ้านเราจะเน้นรสชาติที่จัดจ้าน แต่บ้านเขาเนี่ยส่วนใหญ่จะเป็นแบบจืดๆหน่อย มีรสชาติของเครื่องเทศเล็กน้อยอะไรประมาณประมาณนี้นะครับ
อืม
ส่วนจานต่อไปนี่ก็จะคล้ายๆของทางญี่ปุ่นเขา
อืม
เรียกได้ว่า Maldives เนี่ยค่อนข้างจะเอาอาหารหลายๆชาติมาดัดแปลงนะครับ แล้วก็ใช้ส่วนผสมหรือวัตถุดิบของตัวเองเนี่ยมาผสมกับอาหารของคนอื่น
ใช่
อันนี้เลยครับซาฟารี
ซูชิ
ซูชิ เดี๋ยวลองชิมกันดู ไส้น่าจะเป็นไส้ปลาที่จับได้ทาง Maldives นี่แหละ
<chuckles>
เป็นไส้ปลาทูน่าหรือปลาต่างๆที่จับได้แถบทะเลแถบแถบนี้นะครับผม
ใช่ เนี่ยดูดิพริกหยวกอินมากนะฮะที่นี่ ต้องลองชิมกับวาซาบิ
อ่า
อืม
ผมว่าจุดเด่นมันอยู่ที่ปลา
ใช่
ปลาสด
ปลาสด
ปลาสดมาก
กินแล้วรู้เลย
ปลาอร่อยมาก แต่ว่าทางข้าวอาจจะสู้ทางญี่ปุ่นไม่ได้แต่ปลาเนี่ยเขาบอกว่าสู้ได้
ใช่
อร่อยเลยครับ สดมากสำหรับจานนี้ จานต่อไป
เทริยากิอ่าใช่
beef อันนี้เป็นเนื้อ เนื้อเช่นเดียวกัน
แต่ว่าแต่ว่านี่มีที่ซาฟารีที่เดียวเท่านั้นใช่
อ่า ซาฟารีเทริยากิ beef
ใช่ครับ
ลองชิมดู คุณชอบทานเนื้อไหม
ชอบ คุณก็ชอบนี่
ใช่
พวกเราสายเนื้อฮะ
เอาครับ จัดการเลยครับผม
ไม่มีเหลือแน่นอน
มาอืม
เฮ้ย อร่อยอันนี้อร่อยจริง
ผมบอกเลยว่า อันนี้รสชาติมีอันนี้เข้มข้นหน่อย อันนี้ค่อนข้างจะเข้มข้นเลยครับผมสำหรับเนื้อเทริยากิจานเอ่อจานนี้นะครับผมลองชิมดู
มันชุ่มน้ำมากๆ น่าแปลกนะครับ ที่อยู่บนเกาะแล้วเนื้ออร่อยขนาดนี้
อืม นุ่ม
ใช้ได้เลยทีเดียว
นุ่มมาก และผมต้องขอบอกเลยนะครับว่าทุกจานที่วางอยู่ตรงนี้เนี่ย
ครับ
เป็นเมนูขายดีของทาง Safari Resort เลย
อืม
ของทาง Safari Island Resort เลยนะครับ คือทุกจานเนี่ยขายดีเป็นเมนูแนะนำทั้งหมดเลย
ครับ
ไม่ว่าจะเป็นข้าวผัดแกงกะหรี่ซูชิหรือว่าเนื้อตัวนี้ รวมถึงอีกอย่างหนึ่งที่ขาดไม่ได้เลย จริง ๆ แล้วเรามองข้ามมันไป
อ๋อ
จานเล็กมากครับผมอันนี้จริง
นี่
ๆ เป็น appetizer นะครับอันนี้
marinated fish
แต่เราอาจจะหิวจัดจนลืมมองข้ามเอ่อ
ใช่
appetizer ไปเลย
ครับ
แล้วเรามาชิม appetizer กันดีกว่า ชื่ออะไรนะครับ
ได้ marinated fish ครับผม
Marinade fish ครับ
จะเป็นพวกปลาปั่นนะครับ แล้วก็เอามาทำเป็นคลุกกับพวกเครื่องเทศ
อืม อืม
อีกแล้วครับ ปลา
ปลา
สด
สดมาก
สด ครับ
ต้องบอกว่าจุดเด่นของที่นี่แน่นอนว่าปลาอยู่แล้ว เพราะด้านหลังเรานี่ก็คือทะเล
ใช่
จับมาปุ๊บ มาทำปั๊บเลย ของสดเรื่องปลาเนี่ยไม่ต้องห่วงสดแน่นอน
สดแน่นอนครับ แต่ดูคุณชอบใจนะ
ผมชอบชอบ ผมชอบแบบผมรู้สึกว่าปลามันสดมากอะผมชอบปลาเลย
ขอต่อด้วยเนื้อ
อืม หลังจากที่เราชิมของคาวหมดแล้วเนี่ย ต้องบอกว่าจานต่อไปเนี่ย จุดเด่นเลย
ครับ
เป็นเรียกว่าของหวานที่ขายดีที่สุดของที่นี่
อืม
Safari Island Resort นะครับ ขายดีสุดๆ ทุกคนที่มาที่นี่ต้องกินของหวานจานนี้ครับผม
นี่เลย
Safari Choc Crepe
มันคือเครปช็อกโกแลตนะครับเวอร์ชันซาฟารีเท่านั้น
นี่ครับ ต้องบอกว่าเมื่อกี้ผมแอบชิมไปแล้วแหละ
เอาเหรอ
เนื้อนุ่มมากเนื้อเครปนี่นุ่มมาก
โอ้โห
แป้งนุ่มมาก บวกกับช็อกโกแลตที่โรยข้างหน้า
ครับ
สุดยอดครับผม เราชิมกันเลยไหม
ได้
จุดเด่นมันอยู่ที่แป้งแล้วก็ช็อกโกแลตทางนั้นผมขอเติมช็อกโกแลตครับ
อืม
นี่ครับผม เยิ้มๆเลยครับ
อร่อยมาก
แป้งนุ่มมาก
ใช่นุ่มจริง
ขอคำนะผมชอบจริง
ๆผมว่าเอาให้หมดเลยไหม
คุณโชว์คุณผู้ชมหน่อย
อ่ะนี่เลย
โชว์หน่อย
ซัดให้เต็ม
ทั้งคำเลยคำเต็มๆเลย
หืม
เต็มๆทั้งคำเลย
อร่อยนุ่ม
บอกแล้วครับผมที่ที่มันขายดีที่สุด
ใช่
คุณชอบจานไหนสุด
ถ้าเอาตรงๆนะฮะผมชอบสายเนื้อไงชอบจานนี้
ครับ จานนี้
แต่ถ้าพูดถึงเรื่องปลาและความสดเนี่ยเอาจริงผม
ผมชอบอันนี้
อันนี้ใช่ไหม
ผมชอบอันนี้
ผมชอบทุกอันเลยที่เป็นปลานะอันนี้แล้วก็อันนี้ด้วยจริง
ปลาสดมากปลาสดมากจริง อีกอย่างหนึ่งผมแนะนำเลยนะสองเครื่องดื่มที่ขายดีสุดของที่นี่
ครับ ครับ
คุณลองชิมดู
อันนี้มาซัสบูรากูเลยสีน้ำเงินเดี๋ยวนะฮะผมต้องซดแล้วล่ะ
บูลากูน สดเลย
อืม
เป็นไงครับสดชื่น
สดชื่นมากสดชื่นมากดูจากสีแล้วก็น่าจะสดชื่นมากเลย
ของผมเนี่ยไม่เคยเห็นที่ไหนมาก่อน
นี่คือ
เอลบาโรเป็น signature ของที่นี่
ครับ
ผมก็ไม่รู้ว่าส่วนผสมมันคืออะไรเดี๋ยวผมจะลองชิมดูครับเหมือนจะผสมกาแฟด้วยแล้วก็มีนม
อืม
แต่รสชาติกลมกล่อมครับผมมีซ่าๆด้วย
นิวครับนี่เรากินอาหารอยู่กลางทะเลผมมีเรื่องสงสัยอยู่เรื่องหนึ่ง
ครับ ว่ามาเลยครับ
คือเราต้องไปซื้อของขวัญไง
อืม
แล้วกลางทะเลไปซื้อของขวัญที่ไหนครับ
คุณใจร่มๆนะครับ
อ่า
ใจร่มๆแล้วทานอาหารให้อิ่มให้อิ่มท้องเลย
ครับผม อ่า
เรื่องของฝากคุณผู้ชม
ครับ
เดี๋ยวผมพาไป
อ้าวสบายแล้ว
บวกกับอีกอย่างหนึ่งเป็นของสุดพิเศษที่ผมเคยบอกไว้
อ่าใช่ใช่
ไม่ลืมครับผมมีให้คุณผู้ชมแน่นอนแต่ต้องติดตามช่วงหน้าครับกับ First Gift ครับ
ต้องครับซัดต่อ
รายการ The First Ultimate เที่ยวสุดโลก จัดโปรแกรมท่องเที่ยวสุดพิเศษ สาม วัน สอง คืน ที่จะพาคุณไปดินแดนสวรรค์แห่งมหาสมุทรอินเดีย ที่สาธารณรัฐ Maldives เริ่มต้นด้วยการพาคุณบินลัดฟ้าไปสู่เกาะแห่งสวรรค์ โดยสายการบินบางกอกแอร์เวย์และต่อด้วยการพาคุณขึ้น seaplane ไปยังที่พักสุดหรูที่ Safari Island Resort ซึ่งเป็นห้องพักที่อยู่กลางทะเลที่จะทำให้คุณสัมผัสกับท้องทะเลอันสวยงามอย่างใกล้ชิด และคุณยังได้สัมผัสความงามของพระอาทิตย์ขึ้นพระอาทิตย์ตกบนผิวน้ำทุกวัน ต่อด้วยพาคุณไปชื่นชมความงามของใต้ท้องทะเลอย่างเต็มอิ่ม ด้วยการพาคุณไปล่องเรือส่วนตัวเพื่อไปดำน้ำชมปะการัง บนเกาะที่ยังมีสภาพทางทะเลสมบูรณ์ที่สุด และฟินกันไปให้สุดกับมื้ออาหารสุดหรู และเครื่องดื่มที่จะเสิร์ฟให้คุณแบบไม่อั้น ทั้งหมดนี้กับราคา ห หกหมื่นเก้าพันห้าร้อย บาท แต่พิเศษสุดๆ เราจัดให้คุณไปเที่ยวแบบสบายๆ เพียง สี่หมื่นแปดพันเก้าร้อย บาท ย้ำอีกที สี่หมื่นแปดพันเก้าร้อย บาท สงวนสิทธิ์เฉพาะ สามสิบ ท่านแรก เดินทางวันที่ สิบห้าถึงสิบเจ็ด กันยายน สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า นี้เท่านั้น เพียงคุณโทรมาหลังรายการจบจนถึงเวลา ยี่สิบสอง นาฬิกา และวันจันทร์ถึงศุกร์ตั้งแต่เวลา สิบ นาฬิกาถึง สิบแปด นาฬิกา ได้ที่เบอร์ ศูนย์ เก้า ห้า สอง ห้า สอง แปด ศูนย์ เจ็ด แปด ศูนย์ เก้า ห้า สอง ห้า สอง แปด ศูนย์ เจ็ด แปด เพียงแค่คุณเปิดใจ ลองไปกับ First Ultimate